สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าตุ้มจะพามาทำยำปลากระป๋องจ้ะ ง่ายๆ จ้ะ วันนี้กินง่ายๆ ไม่รู้จะทำอะไรกินจ้ะ มีตะไคร้ มีหัวหอมแดงจ้ะ แล้วก็พริก มะนาว อันนี้ใบโหระพาจ้ะ รองก้นไว้จ้ะ ทำง่ายๆ จ้ะ เอาปลากระป๋องลงไปเลยจ้ะ มื้อนี้สามกระป๋องเลยจ้ะ บีบมะนาวเลยจ้ะ บีบมะนาวไปเลยหนึ่งลูก ก็ใส่น้ำปลาหน่อย ผงนัวหน่อยนึงจ้ะ ตะไคร้จ้ะ โรยลงไปเลยจ้า หัวหอมจ้ะ พริกจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆ ก็ง่ายๆ แค่นี้จ้ะ วันนี้กับข้าวมีแค่นี้จ้ะ ไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะ อากาศก็ร้อนๆ ร้อน ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ